นี่นะครับฮุนได เอช วัน นะครับ ติดเครื่องอยู่นะครับ นี่ดับเครื่องนะครับ ไฟเบรกค้างครับ เมื่อคืนเอากระดาษล็อกไว้ตรงนี้ นะครับขาไฟเบรกนี่ไม่ได้แตะไว้นะครับตัว ข้างหลังนี่กุญแจไม่มีนะครับ ข้างหลังนะครับ ไฟเบรกก็ยังติดอยู่ปกตินะครับ นี่ครับไฟเบรกค้างนะครับ
ยิงที่หลังรถใช่ไหม
อะไรมันกดปุ่มเหมือนกันเจ๊
ใช่มันครับ
เอ้ ย ความมาก
นี่
โอ้โรยน็อตนี้เลยนะเอาลองพี่ครับ
เออใช่ผมมันไปจิ้มเข้มนั้นได้ก็คือโอเคนี่ครับ
เออ
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวผมลองเลยว่ามันลงรูไปเพราะวันก่อนนั้นผมเกไปครับนอตเบอร์แปดนี่แหละ อ่าเห็นอะไรไหมนี่ได้แล้วนี่อ่าตัวเมียใส่กันเสร็จแล้ว ยินยินจะเป๊กกันดิ ยิน ยิน
เออ
ยินจะเป๊กกันดิ
เย็บแล้ว
เย็บอยู่ใช่ไหม
เย็บแล้ว เย็บแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแล้วตัวเมียกันนั่นแหละครับ
เออ